สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราอีกแล้วกับ Apex Cook วันนี้เราจะมาทำเครื่องเคียงเกาหลีที่เป็นผัดถั่วงอกค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบทั้งหมดที่เราจะใช้ในการทำเมนูนี้นะคะ อันแรกที่เราจะใช้เลยก็คือ กระเทียมค่ะ หัวไชเท้า ถั่วงอกที่ขาดไม่ได้ พริก น้ำมันงา เกลือค่ะ แล้วก็น้ำตาลไว้ปรุงรส อันดับแรกเราก็จะมาล้างถั่วงอกนะคะ หลังจากเราล้างถั่วงอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลวกถั่วงอกค่ะ ก็คือลวกหรือต้มถั่วงอกนะคะ อันดับแรกก็คือ ใช้น้ำประมาณ 2 แก้ว เต็มๆค่ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็เอาถั่วงอกเทลงไปต้มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ ก็คือจับเวลาไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาหั่นหัวไชเท้านะคะ ค่ะเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นยังไงก็ได้ให้มันเป็นชิ้นแบบ ยาวๆสวยงาม หัวไชเท้าหั่นยากมากเลยค่ะคุณ แป๊บๆนี่ค่ะแล้วก็จะมาหั่นอย่างนี้ หลังจากเราหั่นเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ชิ้นประมาณนี้ ต่อมาเราก็จะมาปรุงหัวไชเท้านะคะ วิธีการปรุงก็ง่ายมาก เราแค่ใส่น้ำตาล แล้วก็เกลืออย่างละ1ช้อน เกลืออีก1ช้อนค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากคนทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาไปแช่ไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ2นาทีค่ะ หลังจากต้มสุกแล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำเย็นค่ะ ตักออกไปเลย เดี๋ยวเราจะมาทำซอสกันนะคะ แล้วก็อันดับแรกเราก็จะมาหั่นกระเทียม ใช้กระเทียมประมาณ2หัวค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราหั่นกระเทียมเสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงซอสนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลย ใส่กระเทียมลงไปแล้วตามด้วยใส่น้ำปลาอีก1ช้อนค่ะ ใส่ซอสน้ำมันงา1ช้อน ตามด้วยพริกป่นอีก1ช้อน เสร็จแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน โอเคค่ะ หลังจากเตรียมทุกอย่างครบหมดแล้วทั้งถั่วงอกที่ต้มสุกแล้ว หัวไชเท้าที่เตรียมไว้ แล้วก็ซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะเอาทุกอย่างมาผสมรวมกันค่ะ ใส่หัวไชเท้าลงไปเลย แล้วก็เดี๋ยวใส่ซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน จ้าจานเสร็จแล้วค่ะกับเครื่องเคียงผัดถั่วงอกของเราหรือคงนามุนมูชิม
แล้วครั้งหน้าเราจะมีเมนูอะไรมาทำให้ได้ดูได้ไปทำตามกันที่บ้านก็ฝากติดตามกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ